ของกู
ลอง
พี่ต่อนะดูซิเล่นอะไรเนี่ยดูเพื่อนโกรธหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เสียเพื่อนกันหมดอ่ะ
โอ้ยเสียไปตั้งนานแล้ว
อะไรนะ
เปล่าเออนี่ว่าแล้ว สนใจจะ ถ่ายคู่กันสักรูปสองรูปไหม
ไม่เอาหรอกเขายังเด็กยังไม่ถึงเวลาของเขา
โอ้ย
ดีแล้วค่ะน้องพอใจอย่าไปถ่ายนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นรูปหยินหยางขาวข้างดำข้าง
โอ้สวยจังเลยลุงโอง
ก็สวยพอตัว
ครับผม
ไฟล์รูปหายครับ
อะไรนะ
ไฟล์รูปหายครับพี่
ว้ายมะเขือพวงจะร่วงจากต้นอีกแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยดูมะเขือด้วย เราหายแบบนี้เราทำไงกู้กลับมาได้ไหม
ต้องถ่ายใหม่ครับพี่
ถ่ายใหม่
พี่ต่อนะพี่ต่อแกล้งคนอื่นเขาเวรกรรมตามทันเลยเป็นไงไปโทรตามเจมินกับพี่ยมกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โหก็งอนพี่ขนาดนั้นคงจะรับสายหรอกมั้ง เอาไงดีวะเนี่ย
ไม่มีทางกู้ไปได้เลยเหรอ
เอางี้ไหมพี่ต่อ พี่ต่อไปเปลี่ยนชุดเจ้าบ่าวรอไว้เลยนะส่วนเจ้าสาวเนี่ยเดี๋ยวพอใจหาเอง
ไม่นะไม่ถ่ายนะ
โอ้โหหลงตัวเองจริงเลย ชุดเจ้าสาวให้คนใส่ไม่ให้หมูใส่
แล้วจะไปหาใครมา
ไม่ต้องห่วงหรอกนะพอใจไม่แกล้งพี่ต่อเหมือนที่พี่ต่อแกล้งคนอื่นหรอก
จริงเหรอ มา
ไปเปลี่ยนชุดเร็ว
เจอพี่หมอนไหมครับพี่น้องครับ
ไม่เจอเลยพี่
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยอีหน้าหมาการ์ตูนเลย
แล้วพี่โอ๊ตจะเจอพี่หมอหรือเปล่า
ไม่เจอดิครับ
ไอ้เก๋
เป็นอะไรกับแม่กูเนี่ย ไอ้พวกเจอพี่หมอนเปล่าพี่น้องครับ
ไม่เจอพี่
ไม่ได้ถามแกโยง ถามไอ้ตีหน้าหมานี่ต่างหากเอ้า ไอ้นู่นเล็กจะเจอพี่หมอนนะครับพี่น้องครับ
ก็ไม่เจอไง
ไม่ได้ถามมึง ถามโย่งนุ่น เจอไหมครับ
เจอนี่แหละ
โอ้ยก็เห็นเครียดไปหาไม่เจอทำไงเนี่ย
จะมาเล่น
เล่น
ยังจะมาเล่นกันอยู่ได้พี่หมอนจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอางี้ไปแจ้งความกับตำรวจดีไหมครับพี่น้องครับ เผื่อพี่หมอนไปปีนเสาไฟฟ้าที่ไหนอะครับ
นี่อิตาบ้าพี่หมอนไม่ได้คนเมายาบ้าพูดไม่คิด
โอ้ยแล้วจะไปหาพี่หมอนที่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยนั่นดิช่วยคิดหน่อยดิ พี่เห็นอะไรเหมือนอย่างที่ผมเห็นไหม
ขาวๆแวบๆใช่ไหมครับพี่น้องครับ
อีอู๊ด
ครับเฮ้ย ใครอะครับ
ฉันเอง
เฮ้ย พี่หมอน
เฮ้ย
<laughs> พี่บอล นี่พี่อยากใส่ชุดเจ้าสาวมาถึงขนาดลงทุนไปเช่าเลยเหรอพี่
ไม่ได้เช่า นี่ชุดฉันเอง
เฮ้ย
ฉันตัดชุดเนี้ย ตอนที่ฉันคิดว่าฉันจะได้แต่งงานกับพี่หมูไง ชาติเนี้ย ฉันคงไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดเจ้าสาวแล้วอะ
โอ้ยโหพี่ครับ พี่จะแต่งไปทำไมอะครับ ในเมื่อพี่แต่งไปแล้วพี่ก็มีแต่ความทุกข์อะครับพี่
ถึงทุกข์ฉันก็อยากแต่ง
เอา
แกว่าไหม ว่าผู้หญิงทุกคนน่ะ อยากใส่ชุดแต่งงานกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่รู้ดิพี่ผมไม่ใช่ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงทุกคนต้องอยากใส่ชุดแต่งงานสิคะพี่หมอน
โถ
พี่ ว่าไหมทำไมผู้หญิงขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยก็อยากแต่งงานกันจังเลยวะ
กูได้ยินนะเว้ย
อยากแต่งแล้วใช่ไหมดูเลยนี่สภาพต่อไปเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> จะอุ้ย น้องไม่ได้ว่าน้องแค่เปรียบเปรยให้ฟังเฉย เอา
พี่น้องครับ อย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับพี่ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะครับ ไอคนที่อยากแต่ง กลับไม่ได้แต่ง ส่วนไอคนที่ไม่อยากแต่งเนี่ยกลับได้แต่ง ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ ไม่มีอะไรได้ดังใจเราทุกอย่างหรอกครับพี่ อย่าคิดมากนะครับพี่น้องครับ เรายังไม่รู้เลยว่า วินาทีต่อไปเนี่ย เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทำไมเราไม่ทำให้ทุกวินาทีที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มีความสุขล่ะครับพี่น้องครับ
จริงของแก เฮ้ย แกขนาดนี้แล้ว ต้องมาให้ไอ้เด็กโง่ๆอย่างแกสั่งสอนด้วย
พี่หมอนก็รู้ตัวนี่ รู้แล้วทำไมยังทำอ่ะพี่
ไอ้บอก
ฮะ
วินาทีแห่งชีวิตของแกเหลือสั้นลงทุกทีแล้ว
<laughs> น้องก็ไม่ได้จะว่าเลยน้องกะจะเล่นให้มันขำๆเห็นว่าพี่เครียดจริงๆอ่ะน้องรักพี่ที่สุดเลยแท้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 
ชุดกูเลอะหมด
โอ้โหจะไปห่วงทำไมพี่ไม่ได้ใช้มันหรอก ลาละครับ
มันไว้
เนี่ยเน่ง <coughs> จะบอกได้เลยยังว่า ใครเป็นเจ้าสาวพี่
เดี๋ยวเขาออกมาก็เห็นเองเลยนะ
ไอ้นุ ใครวะ
เดี๋ยวเขาออกมาก็เห็นเองแล้วนะ
เฮ้ย ขอร้องนะลีลากันมากเลยคู่นี้ไปแต่งงานกันเลยไป
เอ้า
ไม่ลีลาได้ไงครับนี่น้องใครครับน้องเป็นต่อนะครับผมก็ต้องลีลาเหมือนพี่ผมนะครับ
จะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับพี่
เร็วเจ้าสาวพร้อมแล้วเปิดตัวเจ้าสาว
อึ้งเลย
เป็นไง
ถึงว่าถามน้องพอใจว่าใครเป็นเจ้าบ่าวไม่ยอมบอกสักทีนะคะ
แสบเหมือนกันนะไอ้เหม่ง
โอ้ใครจะแสบไม่แสบไม่รู้นะคะแต่มะเขือเนี่ยแสบไปทั้งตัวแล้วค่ะโดนเข้าไป3 คิว โอ้ยถ่ายสักทีเถอะค่ะ
ถ่ายแล้ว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 โอ้โหเขือใจเย็น
เทป โอเคไหม
โอเค หล่อมาก
รู้
เชิญเลยค่ะเชิญถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเคครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะไปทางไหนนี่คะ
ที่สุดอะเราอะที่สุดอะที่สุดอะ ลีลาด้วยลีลาด้วย พี่กอล์ฟเนี่ย นั่งเลยปะ
นั่ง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 ใกล้ชิดกันหน่อย
ค่อยๆวางมือ เฮ้ยดีนะดีนะ
นี่ถ้าพี่ต่อกับพี่ทิพย์ไม่ได้เลิกกันวันนั้น วันนี้เขาคงแต่งงานกันจริงๆแบบนี้ไปแล้วนะคะ
ถ้าเราไม่ได้เลิกกัน ป่านนี้เราคงมีวันนี้ไปแล้วนะ
เธออาจเหนื่อยกับสิ่งที่เรานั้นเป็นอยู่ ใครก็รู้ว่าเรานั้นคงไปกันไม่ไหว เธอรู้ไหมว่าควรทำอย่างไร ในหนทางที่เรายิ่งเดินยิ่งไกล เธอคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ทุกอย่างต้องหยุดไว้เพียงแค่นี้ ไม่มีอีกแล้วที่เราได้เคยมี ไม่มีช่วงเวลาที่แสนดี ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกันเรานั้นเคยได้พบกัน แม้ว่ามันจะหมดไป ในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ
อะไรเพชร
ปล่อยให้เธอไป เธอไม่เป็นไร ให้เธอได้จำเอาไว้ว่าเราเคยรักกัน ไม่ว่ามันจะนานเท่าไรยังจดจำ ทุกเรื่องราวระหว่างสองเราครั้งก่อนนั้น ขอบคุณฟ้าที่เราได้เจอกัน จะเก็บมันไว้ข้างในส่วนลึกของหัวใจ ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกันเรานั้นเคยได้พบกัน แม้ว่ามันจะหมดไป ในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกัน เรานั้นเคยได้พบกัน แม้ว่ามันจะหมดไป ในวันหนึ่งหากเธอบังเอิญได้พบใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ ปล่อยให้เธอไป ฉันไม่เป็นไร และฉันจะจำเอาไว้ว่าเราเคยรักกัน
ในที่สุดมันก็ถึงวันที่กูรอคอยเว้ยนางแบบ BKL ทั้งสี่ภาคมันรวมตัวกัน
สวรรค์บนดินชัดๆเลยครับ
เก็บอาการหน่อยครับ ดูอย่างไอ้วอกเป็นตัวอย่าง
พี่โยมอีกครึ่งชั่วโมงต้องให้น้องๆไปซ้อมเดินบนเวทีแล้วอะแต่น้องๆอีก4-5 คนยังมาไม่ถึงเลยอะ
เสร็จยัง เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
กางเกงกับตัวเล็กอย่างกับของเด็กอนุบาลเนี่ยรัดซะจนเลือดจะไม่ไปเลี้ยงปิกาจูอยู่แล้ว
เริ่มเลยค่ะ ว้าว สวยมากค่ะ
ยังจำเรื่องเก่าได้ขึ้นใจ เธอทำอะไรกับฉันไว้จำได้หรือเปล่า ฉันจำได้ดี เหมือนกับเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้